มาออกมาลูกมา ของหลังของซ้ายเลยแล้วแก ในห้อง ดูก่อนที่อยู่นะ อ่ะเอาแล้ว เอาแก้วมา ไปนั่งกินสิคะเดี๋ยวไม่ทำน้ำหกแล้วมันจะลื่น ตัวเองนะกดเป็นปะอย่ากดเยอะนะคะ ไม่พอเอามา ไม่ต้องไม่ต้องเอาไว้บนนู้นเลยมึงมายุ่งมึงมายุ่ง หาเอกสารมาให้เขา
อัศวินครับ อันนี้ด้วยลูก อัศวิน มาทิ้งถังขยะนะครับ ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องนี่ไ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 งสวัสดีครับก่อน หรือของครูหมดวันนี้
เด้อ
ปิด
โอ้ หอบจ้ะหอบจ้ะหอบจ้ะโอ้
สวัสดีครับ
หวัดดีครับ คุณครูก่อนสิไปหวัดดีก่อน ไปหวัดดีก่อน
นี่ยังไม่ไป
ทำไมไม่หวัดดีเล่า
อันนี้ยายของอัศวิน
ไปหวัดดีก่อน ห้องได้บ่เวลาตอนอันนี้นะห้องได้
วันนี้ค่อยถึงสวห้องตอนอันนี้
มา
มาอึ๊บ อึ๊บ ยกก้นยกก้น หนึ่งสอง สามเย้เย้เย้ เย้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  เย้ ว้าว อุ้ย อุ้ยไงคะไงคะ หนึ่งสอง หนึ่งสอง ใครมันจอมขี้เกียจนะ ใครมันจอมขี้เกียจนะ คิดถึงแม่ไหม หืม มา ข้อนี้ลูก อืมหนูยังไม่ได้ทาแป้งเลยหนูยังไม่ได้ทาแก้มเลยทาแก้มก่อนลูกไหนตึงตึงนั่งดิหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม อุ้ย ไปไหน พีเดอร์ เอาเปื้อนละ เอาเอาเอาเปื้อนละเอา
นี่ไปดูอะไรพี่เดียว พี่เก็ตพี่เดียว เดี๋ยวเก็ตไปแล้ว เอาลงไปไหนนะฮัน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  โอ้โอ้ไปจนได้
รู้ดี
นะซื้อมากินนะเดี๋ยวตี
โอเค
นะซื้อมาทำไม อืม เอาไป
เปื้อนมาแล้ว
ร้อนร้อนร้อนมันร้อน นี่เห็ดเผาะใส่อะไรนะใส่น้ำปลาร้าอืม ให้กิน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่หมด
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ฉันเที่ยวไปแล้วมันก็เริ่มแปลนแปลนแปลนมันบอกคืนนี้อยากได้แฟนแล้วนี่ต้องทำยังไง คนสั่งก็มาคนซีก็มากูไม่ไหวเฮ้ยนี่มันเป็นไปได้ไงอีเมมันเต้นยัวแล้ว เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยสู้เขาสู้เขาสู้เขาเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยมันต้องอย่างนี้สิเว้ย
โอ๊ยยังไงก็ไม่รู้ กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้ อดอยากปากแห้งมาจากไหนอะ เมาแล้วก็เรือนเกรงใจเพื่อนๆบ้างไหมอีเมช่วยหยุดหน่อยได้ไหม ไม่งั้นกูร้อนตามแล้ว โอ้ยเมาแล้วก็ขันหูอะไรยุกยิกไม่รู้ เดี๋ยวเอาเราเพียวรากูอีกกลึบสองกลึบ
จากใจพี่พูดไม่เก่งเท่าไร รถที่ไม่เท่าไร รถที่ไม่ได้แรงรถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงรถของพี่แค่มอเตอร์ไซค์รอพี่เพิ่งลงมาใหม่ รถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงรถของพี่มันไม่เท่าไรพี่เองก็ไม่เข้าใจ รถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงรถของพี่แค่มอเตอร์ไซค์รอพี่เพิ่งลงมาใหม่ รถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงรถของพี่มันไม่เท่าไรพี่เองก็ไม่เข้าใจ ใจสบายดีใจไปในพื้นที่ที่อันตราย ใจพี่โมดิฟายแล้วคนสวยจะอยู่ที่ใด ใจสบายดีใจไปในพื้นที่จากใจพี่พูดไม่เก่งเท่าไร รถที่ไม่เท่าไร รถที่ไม่ได้แรงรถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงรถของพี่แค่มอเตอร์ไซค์รอพี่เพิ่งลงมาใหม่ รถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงรถของพี่มันไม่เท่าไรพี่เองก็ไม่เข้าใจ รถซื้อแกง
น่าไม่อยากถ่าย